แม้กระทั่งเนี่ยวันชัยสอนสิริก็ไปคุยแล้วไม่รู้คุยกับใครว่าเนี่ยนะครับผู้จัดการรวมพลังแผ่นดินนะเสื้อแดงก็ไม่เอาเสื้อน้ำเงินก็ไม่เอาเสื้อส้มก็ไม่เอาไม่เอาใครทั้งนั้นเสื้อฟ้าก็หมดสภาพนะครับเสด็จพี่นู่นผู้อยู่เบื้องหลังตัวนอนหนูบางคนเนี่ยนะครับไปแสดงอาการเล่นบทอะไรก็ไม่รู้แต่ผมบอกว่าเนี่ยนะครับก็ไม่มีผลอะไรหรอกประชาชนก็แยกเรื่องชาติบ้านเมืองกันได้ เพราะอย่างที่ทราบว่าหัวข้อเนี่ย รวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยไทย ดังนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อทางการกัมพูชา รองนายกรัฐบาล เขาร่วมมือกับประชาชนเนี่ยจัดเต็ม แสนห้าหมื่นคนในภารกิจเดียวกันที่เรากำลังจะทำเนี่ย เหตุที่ต้องคุยกันนั้นเนี่ย เพราะเอกสารมันเล็ดรอด
อืม
นะครับว่ามีมาตรการจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างไร นะครับเรียงจากเบาไปหาหนัก เตรียมกระทั่งแม้กระทั่งแถลงการ ถึงขนาดจะใช้พรกบริหารราชการ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับเอกสารนี้จะเท็จจะจริงอย่างไรก็ตามเนี่ย แต่ว่าเมื่อปรากฏก็ขอคุยกันให้ชัด เพราะว่าเนี่ยนะครับ ประเทศกัมพูชาที่กำลังเกิดข้อพิพาทกับประเทศไทยอยู่นั้นเนี่ย เขารวมประชาชนเพื่อรักษาประเทศเขา แต่ของประเทศไทยนั้น นายกรัฐมนตรีกลายเป็นปัญหา รัฐบาลกลายเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการรวมพลังแผ่นดินเพื่อปกป้องอธิปไตยนั้นก็มาตกลงกันเสียก่อน เพราะเนี่ยนะครับถ้ามาไล่จับขัดขวางกันเนี่ย อับอายขายขี้หน้าคนกัมพูชา รัฐบาลกัมพูชาและคนทั้งโลก เพราะฉะนั้นวันนี้ก็นะครับทางตัวแทนนครบาลก็เป็นผู้การนหนึ่ง ผู้อำนวยการเขตและคณะ นะครับก็ไปตกลงร่วมกัน ก็ประสานงานกันเป็นอย่างดี นะครับตั้งแต่ จุดตรวจ นะครับใครจะเข้ามาก็ผ่านจุดตรวจ ร่วมกัน นะครับระหว่างรวมพลังแผ่นดินกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขตพญาไทประสานกับกรุงเทพมหานคร นะครับเรื่องประสานงานส่วนต่างๆ กันอย่างครบถ้วน นะครับเพื่อไม่มีอุปสรรคขัดขวางกัน เพราะผมก็บอกว่าถ้ามาเล่นบทเป็นอุปสรรคเนี่ย นะครับครั้งหน้าก็จะเจอกันที่ทำเนียบรัฐบาล ทีนี้เนี่ยนะครับ การที่ออกพยายามที่จะนะครับ ขัดขวางสร้างความกลัว เช่น กัมพูชาจะส่งกำลังเข้ามาแทรกซึม ก็ทหารปิดด่านกันเกือบทั้งหมด
อืม
จะมีหน้าไหนเล็ดรอดเข้ามาบ้าง เพราะฉะนั้นจะได้ไปหวั่นวิตก แม้กระทั่งเนี่ยนะครับมืออย่างวันชัยสอนสิริเนี่ยบอกว่าไปคุยแล้วไม่รู้คุยกับใครอะ ว่าเนี่ยนะครับว่าผู้จัดการ รวมพลังแผ่นดินนั้นเสื้อแดงก็ไม่เอาเสื้อน้ำเงินก็ไม่เอาเสื้อส้มก็ไม่เอา ไม่เอาใครทั้งนั้น นะครับ
อืม
เสื้อฟ้าก็หมดสภาพนี่เขาบรรยายสับเลย ผมไม่รู้ว่าคุณวันชัยไปคุยกับใครที่ไหนหรือไปคุยกับแมวที่ไหนไม่รู้ วันนี้ก็เลยแจ้งกับสื่อมวลชนว่า ใครก็ตามเนี่ยนะครับ ที่เป็นคนไทย คุณจะมีความเชื่อทางการเมืองอย่างไรก็ช่างหัวคุณ แต่ถ้าคุณเนี่ยนะครับ ทนต่อเนี่ยนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้น และเห็นทางการกัมพูชาเนี่ย เขาสำแดงพลังประชาชนปกป้องอธิปไตยของชาติเขาเนี่ย และคนไทย นะครับก็จะแสดง นะครับการรวมพลังแผ่นดินเพื่อปกป้องอธิปไตยไทยเนี่ย มากันได้ นะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องสีเสื้ออะไรกันทั้งนั้นนะ ยังบ้ากันไม่เลิกอยู่อีกปั่นให้ประชาชนเสื้อไม่ทะเลาะกัน มันจะทะเลาะอะไรในการปกป้องดินแดนนะ คือเนี่ยนะครับสารพัดปั่น นะครับเสด็จพี่นู่นนะครับผู้อยู่เบื้องหลังตัวนอนหนู คุณเนี่ยเลี้ยงวัวอยู่ดีแล้วผมจะบอกให้ หรือจะให้ไปเลี้ยงควายอ่ะ เพราะนี่นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เขาไม่รู้จักประชาชน นะครับคณะก็เลยบอกว่าเอาละเพื่อไม่ต้องให้เป็นสงสัยอะไรใคร ก็เปิดบัญชีบริจาค และก็มีมตินะครับให้สามคน เป็นผู้รับผิดชอบในการเซ็นเบิกจ่าย ก็มีอาจารย์แก้วสรรอติโพ อาจารย์ปานเทพ พี่นกเขาเราเนี่ย
อืม
และก็ใช้เนี่ยครับชื่อบัญชีของยามเฝ้าแผ่นดินมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินก็เป็นมูลนิธิแต่เพื่อภารกิจนี้นะ ก็คือหมายความว่าเปิดบัญชีกระแสรายวัน นะครับสตาร์ทตั้งแต่ศูนย์บาท
อืม
จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะครับเกินห้าล้าน ผมเข้าใจว่าไปไกลมาก
ค่ะ
และก็ได้ตกลงกันอย่างชัดเจนว่า เงินที่เหลือจากการจัดงานในวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย จะไปบริจาคให้กับกองทัพภาคที่สอง คำไหนก็คำนั้นนะครับสามารถตรวจสอบได้คือพี่น้องเนี่ยครับบริจาคได้เนี่ยครับเพียงแค่วันที่ยี่สิบแปดมิถุนา
อ๋อ ซึ่งเพิ่ง เพิ่งเปิดวันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
เปิดวันนี้
โอ้โฮ
นะครับยี่สิบแปดมิถุนาเที่ยงคืนก็ถือว่าตัดจบกันไป
อืม
วันต่อมาก็จะมีการแถลงว่าเราใช้งบประมาณส่วนไหนกันอย่างไร เหลือเท่าไหร่ ก็จะนัดไปมอบให้
อืม
เพื่อให้นะครับให้มีความเข้าใจกันในหมู่ที่ นะครับที่ออกข่าวทำลายต่างๆ
อ่า มีนายทุน มีท่อน้ำเลี้ยง อะไรอย่างงี้
คือหมายความว่าเพื่อแสดงเจตนาให้เห็นว่า ไม่มีใครคิดเป็นอื่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับประชาชนบริจาคมาเท่าไหร่ ใช้เท่าไหร่
อืม
เหลือเท่าไหร่ นะครับหลังจากนั้นก็ปิดบัญชีเลยนะ นะครับก็ จนกระทั่งว่าถ้าจะมีภารกิจอื่นใดค่อยมาว่ากันใหม่ แฟร์ๆกัน นะครับตรงไปตรงมา ไม่ต้องกังวลสงสัยนะครับก็จะได้ไปไม่มีไปใส่ร้ายใคร นะครับเหมือนที่พยายามที่จะตั้งข้อกล่าวหากันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นหลักการตรงไปตรงมาเรากำลังจะสู้กับความฉ้อฉล ดังนั้นเนี่ยนะครับก็ทำให้แลเห็นกันเลยว่า ที่มาที่ไปมันอยู่อย่างไรนะครับและสามคนนั้นเชื่อกันได้เลยว่านะครับได้รับความไว้วางใจ และก็จะทำหน้าที่กันอย่างตรงไปตรงมา ทีนี้เนี่ยนะครับ เวทีก็จะต้องไปตั้งกันก่อนตั้งแต่ตอนหลังเที่ยงคืนของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเริ่มต้นวันที่ยี่สิบแปด
ค่ะ
ประสานกับตำรวจนะครับเรื่องการอำนวยการจราจร นะครับและคาดว่าเนื่องจากว่าพี่น้องเนี่ย นอกจากพี่น้องกรุงเทพและปริมณฑลแล้ว ยังมาจากหลายจังหวัด
อืม
เวลานี้กระแสอื้ออึงกันไปหมดอะ
ค่ะ
ถ้ามากันก่อนเนี่ยนะครับเวทีก็จะสตาร์ทเนี่ยนะครับ คือหมายความว่าหลังเที่ยงหลังเที่ยงไปแล้วเนี่ยจะมีดนตรีปราศัยสลับกันไป
อืม
แต่พอสี่โมงเป้งนะครับทีนี้เข้ามาเป็นทางการ เรียงกันตามลำดับ
อืม อ๋อ ก็
จนกระทั่งสามทุ่ม
ก็คือพี่น้องประชาชนก็อาจจะมากันตั้งแต่ตอนไหนก็ได้ แต่ว่าเวทีเราก็จะเริ่มตั้งกันตั้งแต่เที่ยงคืนไปแล้ว แต่ว่า
เวที
สิบหกนาฬิกาเนี่ยคือจะเริ่มปราศรัยอืม
เป็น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 ทางการแต่ว่านี่นะครับเนื่องจากว่าคนมาก็ต้องจัดระเบียบคนกันเป็นระยะระยะ คือทางคปทกองทัพธรรมสปสในช่วงนี้นะครับเที่ยงจนถึงสี่โมง เขารับภารกิจนะครับบนเวที เพื่อที่จะได้สื่อความกับพี่น้องประชาชน ซึ่งก็เดินทางกันมาด้วยความหลากหลาย
ค่ะ
ประเด็นที่สำคัญก็คือว่า วันนี้ผมก็บอกกับบรรดาสื่อสารมวลชน และบอกกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันว่า นี่เป็นเรื่องวัดหัวใจคนไทยนะ ไม่มีการระดมไม่มีการขนมาแต่ถ้าพี่น้องรวมตัวกันมา ในแต่ละพื้นที่ซึ่งผมก็ทราบว่า นะครับมีความนี่นะครับตื่นตัว นะครับบางฝ่ายก็ไปขอระงับยับยั้งอย่ามาได้ไหม
อืม
เขาชวนมาปกป้องอธิปไตย
แสดงพลังกันเฉยๆนะคะ
ก็ยังนี่นะครับยังไม่ทำอะไรเลย
อืม
เพราะนี่นะครับไอ้ ตัวนายกรัฐมนตรีไม่ต้องทำอะไรมีมีกระบวนการที่เขาจะจัดการอยู่แล้ว นะครับ
ไม่ต้องไล่
คือหมายความว่านี่นะครับ
เดี๋ยวก็ต้องไปอยู่อยู่แล้ว
ก็ก็เห็นกันอยู่แล้วแต่ว่า มีบางคนเนี่ยนะครับไปแสดงอาการ เล่นบทอะไรก็ไม่รู้แต่ผมบอกว่านี่นะครับก็ไม่มีผลอะไรหรอกประชาชนก็แยกเรื่องชาติบ้านเมืองกันได้ ทีนี้ไอ้ความวิตกจริตนะครับก็จะส่งไอ้หน้าโง่ทั้งหลายเข้ามาสกัด
อืม
ความจริงไอ้พวกนี้ก็ไปกระตุ้นคนนะ ต่อมาก็คือว่า เมื่อได้การจัดตั้งรัฐบาลกันต่อเนี่ย ก็ดูเหมือนโอ้โหฝ่ายนี่นะครับฝ่ายคุณอุ๊งอิ๊งไปรู้สึกผิดหวังโพสต์นะครับ เฉลี่ยกันสุดขีด ลิ้นเลียกันปรับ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  คืออย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับคนเรามันก็ต้องมีเกียรติกันบ้าง เพราะเนี่ยนะครับ กรณีนี้ก็รู้แล้วเรือมันรั่วกันเนี่ยแต่ละพรรคการเมืองไม่เห็น สมาชิกทยอยกันลาออก
อืม ใช่ค่ะ
เนี่ยครับเห็นกันสองพรรคการเมือง
ประชาธิปัตย์ก็มาดามเดียออกแล้ว
นี่รวมไทยสร้างชาติเมื่อกี้ลูกสาวของดอกเตอรไตรรงค์สุวรรณคีรีเน่ๆเนี่ยครับนี่ก็ยื่นใบลาออก
อ๋อ อืม
หลายคน และเนี่ยนะครับต้องเข้าใจว่า ตั้งแต่เนี่ยนะครับการรณรงค์หาเสียง สิบสี่พฤษภาคมหกหก การเมืองการปกครองมันผิดเพี้ยน เรามาอยู่ในระบบการล่อนปลิ้นปล้อน ระบัดสัตว์หลอกมาตั้งแต่หลอกประชาชนก่อน นะครับว่าจับมือกับใครไม่จับมือกับใครไม่ร่วมมือกับใคร และจนกระทั่งมาหลอกพวกเดียวกันเอง นะครับหลอกจนกระทั่งตายใจเสร็จก็ ระบัดสัตว์ข้ามขั้ว ข้ามขั้วไปเสร็จนะครับก็เริ่มหักหลังตั้งแต่พลังประชารัฐ นะครับเรียงตั้งต่อมานี่นะครับก็ถึงคิวพรรค
รวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติก็มีอาการภูมิใจไทย นะครับเขาก็ทนไม่ได้นี่นะครับอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ก็ประกาศออกเองถอนเอง พรรคการเมืองพังกันหมด ล้มระเนระนาดกันไปหมด และคนก็มีความรู้สึกกันว่า หักกันถึงขนาดนี้แล้วอยู่กันได้ยังไง แล้วก็ไม่รู้ใครหักใครกันต่อนะเนี่ย รวมไทยสร้างชาติตอนแรกมีสองปีก
ค่ะ
ปรากฏนี้ทำท่าจะมีสี่ปีกแล้ว <laughs> คือไอ้สองปีกเดิมก็แตกแตกเป็นสองสอง
เออ ใช่
เห็นไหมการเมืองมันพาพังหมดเลย ทีนี้เนี่ยนะครับความไม่เข้าใจว่านี่คือความเสื่อม
อืม
ของระบอบประชาธิปไตยที่นักเมืองนักการเมืองทำลายกันเอง ทีนี้นะครับต่อมาก็มีพวกปั่น ปั่นอีกพวกหนึ่งก็เอาไปชุมนุมกันแบบนี้เนี่ย ไปเรียกร้องไอ้ทหารมารัฐประหารไม่ดีกว่าแล้วนี่นี่
อ๋อ ยุเหรอคะ
ไม่ใช่หมายความว่าไอ้ที่ไปชุมนุมเนี่ย
ปูทางใช่ไหมคะ
ปูทาง
อืม
ให้กับการรัฐประหาร ผมก็ถามไอ้พระท่านมึงมึงทั้งหลายเนี่ย เวลาเขารัฐประหารน่ะ เคยไปสู้กับคณะรัฐประหารสักครั้งไหมอ่ะ ผมในชีวิตนี้สามครั้งแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ก็จินตนาการว่าไอ้ที่มาปกป้องอธิปไตยไทยเนี่ย กัมพูชารัฐบาลเนี่ยนะครับเขาหน้าชื่นตาบาน ไอ้ประเทศเราบอกว่าเนี่ยนะครับการมาชุมนุมปกป้องอธิปไตยเท่ากับเป็นการเรียกรัฐประหาร ก็มีไอ้พวกปัญญาอ่อนต่อ นะครับก็รับกันเป็นทอดไอ้นี่ก็โง่ซ้ำซาก นะครับไม่รู้จักแยกแยะนี่ต้องด่ากันแรงๆกันแบบนี้ ก็ไปปั่น
อืม
ผมดูเนี่ยครับการชุมนุมของกัมพูชาเยาวชนมาเต็มหมด
อืม
นะครับแต่งหน้ายิ่งกว่าเชียร์ทีมฟุตบอล นะครับทีนี้ประเทศไทยนั่นก็ไอ้พวกหน้าเดิมพวกคนแก่เอานี่องค์กรองค์การนักศึกษาสภานักศึกษารามคำแหง นะครับเขาก็ประกาศจัดเต็มมาเหมือนกันที่จะมาร่วมกัน
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับผมก็บอกว่า หนนี้มันมีสีเดียวคือสีประเทศไทย อย่าไปฟังเนี่ยนะครับไอ้พวกอาการเข้าสีธัญญาทั้งหลาย ซึ่งปั่น คือปั่นไม่รู้จังไง นะครับลอยหน้าลอยตากันล่อนปลิ้นปล้อน เพราะเนี่ยครับไม่รู้หาเหตุอะไรแล้วไง บางคนเนี่ยนะครับก็ไปโชว์ไปห้ามประชาชนก็มี แต่คุณห้ามให้ตายก็ไม่อยู่ เพราะอย่างไรก็ตามนั้นผมก็บอกชัดเจนไม่มีปัญหา คนมาน้อยกว่ากัมพูชาก็ช่วยเอาไปขายขี้หน้ากันแทนกันแล้วกัน เราไม่ได้อะไรนี่ ไม่ได้ชุมนุมเนี่ยนะครับไปการแสดงออกเนี่ยเพื่อประโยชน์แห่งตนไอ้พวกนี้ไปก็ไม่ใช่เข้าไปไปเองใช่ไหมไรล่ะ
อืม
แต่เป็นเรื่องของชาติบ้านเมือง ที่เราเห็นว่าการสุ่มเสี่ยงต่อการเสียดินแดน หรือมีพฤติกรรมที่มีการทรยศชาติขายชาติ วันนี้ก็อธิบายความชัดเจนว่า ถ้ากรุงศรีอยุธยาจัดการในพวกขายชาติทรยศชาติเสียก่อนกรุงศรีก็ไม่ต้องแตกทั้งสองครั้ง แต่ก็ปล่อยจนกระทั่งไอ้พวกนี้ขายชาติสำเร็จ เห็นไหมกรุงศรีก็แตก หน้าที่ของคนไทยวันนี้เนี่ยนะครับ คือการรวมพลังสามัคคีนั่นถูกต้อง แต่ต้องจัดการเนี่ยนะครับใครก็ตามที่มีพฤติกรรมการขายชาติ ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ และนี่นะครับไม่มีหน้าไหนไปเรียกร้องการรัฐประหารสักคน
อืม
เวทีก็กำหนดชัดเจนนะครับว่าไม่มีการเรียกร้องการรัฐประหาร เพราะนี่นะครับไอ้พวกนี้ก็ไม่รู้ไงก็เดี๋ยวคนเดี๋ยวเดี๋ยวคนรุ่นใหม่เดี๋ยว ว่าการแสดงออกปกป้องอธิปไตยเป็นการเรียกร้องรัฐประหารก็ เฉลี่ยความโง่ต่อไปอีก เห็นไหม ไอ้นี่คือความรักชาติบ้านเมือง คือหน้าที่เนี่ยครับเราก็เป็นคนรุ่นใหม่กันมาก่อนสมัยยุคจอมพลปนี่ครับเขาทวงเรื่องดินแดนนะนักศึกษาทวง ไอ้รุ่นนี้ไอ้คนไอ้คนแก่ทวงไงวะ แผ่นดินต่อไปมันก็เป็นหน้าที่ของพวกนี้มันเห็นไหม คือผมเองก็มีความเชื่อกันว่า ถ้าคนมาฟังดีๆเนี่ย ไม่มีปัญหาหรอก เพราะไอ้พวกปั่นไอ้พวกจิ้งหรีดทั้งหลายเนี่ย นะครับผมก็ไม่อยากจะดูถูกเรื่องราคาค่างวดอะไรกัน แต่บอกว่ากระจอกง่อยกันแบบนี้เนี่ยยังมันวันนี้ยังไม่รู้ว่าชาติคืออะไร นะครับคือความจริงว่า นะครับเรื่องนี้มันควรที่จะพูดกันดีๆ นะครับเรื่องชาติบ้านเมืองเขามีสิทธิ์ที่จะปกป้องอธิปไตย นะครับแม้กระทั่งรัฐบาลยังขัดขวางเขาไม่ได้ อธิบายภาษาแบบนี้คุณเป็นไหม แต่มาแสดงหน้าโง่มีเบื้องหลังเห็นไหม ไม่มีใครเข้าร่วม อวดเก่งอวดอะไรกันทั้งนั้นความจริงไอ้พวกนี้นี่คือคือการเรียกคนอย่างหนึ่ง
Music.